ในโลกยุคใหม่ การเรียนรู้ของเด็กไม่ควรหยุดอยู่แค่ในตำรา แต่ควรก้าวไปไกลกว่านั้น ด้วยกระบวนการเรียนที่เข้าใจสมองอย่างแท้จริง เราจึงพัฒนาแอปพลิเคชัน Big Bear learning BBL นวัตกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อสมองของผู้เรียนโดยเฉพาะและสอดคล้องกับระบบ แอล เอ็ม เอส ของโรงเรียน โดยอาศัยหลักทางประสาทวิทยาศาสตร์ Neuroscience มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้การเรียนรู้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมกับพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย มุ่งเน้นให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ผ่านการลงมือทำ สนุก มีส่วนร่วม และเกิดอารมณ์เชิงบวกขณะเรียน Big Bear learning BBL ได้นำแนวคิด PERMA ซึ่งเป็นโมเดลทางจิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology มาใช้ร่วมในการพัฒนาเด็ก เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีแรงจูงใจ และพัฒนาได้อย่างยั่งยืน PERMA ประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบสำคัญ P Positive Emotion ส่งเสริมให้เด็กเกิดอารมณ์เชิงบวกเช่น ความสนุก ความภูมิใจ และความรักในการเรียนรู้ E Engagement กระตุ้นให้เด็กมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ จดจ่อกับกิจกรรม สนุกจนลืมเวลา R Relationship สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่นการได้รับกำลังใจจากครูเพื่อนและครอบครัว M Meaning ให้เด็กเห็นความหมายของสิ่งที่เรียน และเชื่อมโยงกับชีวิตจริง A Accomplishment ส่งเสริมให้เด็กประสบความสำเร็จในสิ่งเล็กๆ เช่น ได้รับคำชม ทำเป้าหมายสำเร็จ ฟังก์ชันเด่นของแอป Big Bear Learning กิจกรรมกระตุ้นสมอง ผ่านการเล่นเกม และการลงมือทำ ออกแบบบทเรียนตามช่วงวัยสมอง ตั้งแต่อนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษา สามารถเรียนรู้ทบทวนบทเรียนหลังการสอนได้ สามารถแปลภาษาได้ถึง สาม ภาษา อังกฤษ จีน บาฮาซา ด้วยปุ่มเดียวได้ทันที แปลภาษาจากคลิปวิดีโอ แปลภาษาจากภาพนิ่ง แปลภาษาจาก พี ดี เอฟ แปลภาษาจากการพูด สามารถเรียนรู้สื่อเสริมได้ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ติดตามพัฒนาการนักเรียนแบบรายบุคคล ด้วยระบบวิเคราะห์ผลอัตโนมัติ แจ้งเตือนกิจกรรม แบบฝึกหัด และการบ้าน ทั้งสำหรับนักเรียน สามารถเรียนรู้และกดส่งงานผ่านแพลตฟอร์มได้ทันที ทั้งหมดนี้ใช้งานง่าย สะดวก และสามารถใช้งานได้ทุกที่ เพียงมีแอปพลิเคชัน Big Bear Learning เชื่อมต่อกับระบบ Big Bear แอล เอ็ม เอส เพื่อรายงานผลได้ทันทีแบบเรียลไทม์สำหรับครูช่วยจัดการบทเรียนให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละช่วงวัย สะดวกในการวางแผน สอนง่าย และสามารถประเมินผลได้อย่างแม่นยำสำหรับผู้ปกครอง แอปเปิดโอกาสให้คุณมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของลูก ติดตามพัฒนาการได้ทุกวัน ทุกสัปดาห์ ผ่านรายงานบนมือถือ และสำหรับนักเรียน นี่คือการเรียนรู้ที่สนุก ไม่เครียด และสอดคล้องกับธรรมชาติของสมอง เมื่อเด็กเรียนอย่างมีความสุขสมองจะเปิดรับข้อมูลได้ดีขึ้น และจำได้นานขึ้น จุดเด่นของแอปพลิเคชัน Big Bear Learning เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับสมองโดยตรง มีส่วนร่วมทั้งครู นักเรียน และผู้ปกครอง ใช้งานง่าย รองรับการเรียนทั้งในห้องเรียนและที่บ้าน สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีความสุขและยั่งยืน บี บี แอล ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่คือแนวคิดใหม่ ที่ช่วยให้โรงเรียนสร้างการเรียนรู้เชิงรุก ขับเคลื่อนนักเรียนให้เติบโต ทั้งด้านสติปัญญา อารมณ์ และความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเชื่อมต่อกับระบบ Big Bear แอล เอ็ม เอส โรงเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อมูลภาพรวม นำไปใช้พัฒนาหลักสูตร และติดตามผลลัพธ์การเรียนรู้ได้อย่างแม่นยำ และเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และนี่คือประโยชน์ที่แท้จริงของแอปพลิเคชัน Big Bear Learning หนึ่ง ส่งเสริมศักยภาพสมองเด็ก สื่อการเรียนรู้ในแอปพลิเคชัน ออกแบบให้กระตุ้นการทำงานของสมองทุกส่วน ช่วยให้เด็กเรียนรู้และพัฒนาทักษะทั้งด้านความคิด การสื่อสาร และอารมณ์ สอง ครูสอนง่าย นักเรียนเรียนสนุก ครูสามารถเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมกับระดับชั้นเรียนได้อย่างง่ายดาย ลดภาระงานเอกสาร และเพิ่มเวลาให้กับการสอนอย่างแท้จริง สาม ผู้ปกครองมีส่วนร่วม ไม่ใช่แค่ครูและนักเรียน ผู้ปกครองเองก็สามารถติดตามและส่งเสริมพัฒนาการลูกได้จากที่บ้าน ผ่านแอปพลิเคชัน Big Bear Family เชื่อมโยงบ้านและโรงเรียนไว้ด้วยกัน สี่ ขับเคลื่อนการศึกษาเชิงรุกแอป บี บี แอล สอดคล้องกับแนวทาง Active Learning Education ห้าจุดศูนย์ ช่วยผลักดันให้การเรียนรู้ไทยก้าวทันโลก ห้า ใช้งานร่วมกับระบบ แอล เอ็ม เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รายงานผลวิเคราะห์ข้อมูล และวางแผนพัฒนาหลักสูตร ทำได้ครบในที่เดียว เปลี่ยนการสอน ให้กลายเป็นการออกแบบอนาคต Big Bear Learning ไม่ได้แค่พัฒนาศักยภาพนักเรียน แต่ยังช่วยยกระดับการศึกษาทั้งระบบอย่างครบวงจร ผู้บริหารสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่าน Big Bear แอล เอ็ม เอส ครูสามารถสอนและวางแผนการเรียนได้ตรงจุดมากขึ้นผ่าน Big Bear แอล เอ็ม เอส ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมในการดูแลและติดตามพัฒนาการของลูกได้อย่างใกล้ชิดกว่าเดิมผ่าน Big Bear Family ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างอนาคตการเรียนรู้ที่ดีกว่าสำหรับทุกคน เพราะทุกสมองมีศักยภาพ ถ้าได้รับการเรียนรู้ที่เหมาะสม แอปพลิเคชัน Big Bear Learning คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เด็กทุกคน ได้เรียนรู้ในแบบที่สมองพร้อมใจ สนุก และเข้าใจได้จริง เราเชื่อว่าการศึกษาที่ดีเริ่มจากการเข้าใจพัฒนาการสมองของผู้เรียน